ครับ สวัสดีนะครับผม ครับเนื้อหาในวิดีโอนี้นะครับ เอ็น เอ็น สอนใช้คอมพิวเตอร์ Channel นะครับ จะมาสอนนะวิธีการยืนยันแบบ สอง ชั้นนะครับ เพื่อป้องกันแฮกเกอร์มาแฮก Account ของเรานะครับผม ผมเชื่อเลยว่าบัญชี Account ของยูทูบเบอร์แต่ละคนนะครับ ต้องมีการป้องกันนะครับแบบ สอง ชั้น ผมว่ามันจะโอเคกว่านะครับ เพราะว่าทาง YouTube ทาง YouTube เขาแนะนำมาแบบนี้นะครับผม เพราะว่าถ้าเราโดนแฮกไปนะครับ เขาได้ Gmail กับรหัสผ่านไป แต่จะไม่สามารถล็อกอินเข้ามาได้ เพราะว่าเราต้องยืนยันอีกขั้นตอนหนึ่งก็คือ รหัสผ่านทางเบอร์โทรศัพท์นะครับ ถ้าเรายืนยันตรงนี้นะครับ คือยังไงเราก็ไม่เสียหายแน่นอนนะครับ บัญชีของเรา อ่า ผมก็เลยมาสอนวิธีการยืนยันนะครับผม โอเค เดี๋ยวลองมาทำกันนะครับ ก็ก่อนอื่นนะครับ ก็ให้เราเข้ามาช่องตรงที่ My Account ตรงนี้ก่อนนะครับ ตามลิงก์นี้เลยนะครับ นะครับ หรือไม่นะครับ เราล็อกอินเข้าบัญชีผู้ใช้นะครับ แล้วก็ไปที่ YouTube Studio นะครับ เขาจะมีเด้งขึ้นมาให้ตรงมุมบนนะครับ ตรงนี้ให้เราเข้าไปเลยนะครับ เราจะมาถึงหน้านี้ พอมาถึงหน้านี้เสร็จแล้วนะครับ ก็ให้เราเริ่มต้นการใช้งานเลยครับ อ่า แล้วมาถึงตรงนี้นะครับ ต้องป้อนรหัสนะครับ เข้าไปเลยนะครับ รหัสของที่เราใส่รหัสเข้าไปใน YouTube ของเรานะครับ ลงชื่อเข้าใช้ โอเค ตามนี้ครับผม กดถัดไปเลยครับ โอเค พอเข้ามาเสร็จแล้วนะครับ เขาจะมีให้นะครับ ใช้โทรศัพท์ สอง ขั้นตอนนะครับในการลงชื่อนะครับ คราวนี้ให้เราเลือกอุปกรณ์นะครับผม นะครับ เขาจะบอกว่ารับข้อมูลความแจ้งเตือนของ Google ในอุปกรณ์เหล่านี้เลยทุกอุปกรณ์ที่ลงชื่อเขาใช้งานนะครับผม จะได้รับข้อความแจ้งเตือนควบคู่ไปด้วยนะครับ ถ้าเราคิดว่าเราใช้อุปกรณ์เช่นมือถือนะครับ เราใช้ล็อกอินเข้า YouTube ตลอดนะครับ เราก็ใช้ตรงนี้ก็ได้เนาะนะครับผม โอเค หรือถ้าไม่เห็นอุปกรณ์ของคุณนะครับ ถ้าไม่เห็นอุปกรณ์ของคุณ หรือเลือกตัวอื่น ลองเลือกตัวอื่นก็ได้นะครับ เขาจะมีคีย์ความปลอดภัย อุปกรณ์ทางกายภาพนะครับ อันนี้ หรือรับรหัสผ่านข้อความทางโทรศัพท์นะครับ ในที่นี้ผมแนะนำรับรหัสผ่านดีกว่านะครับผม โอเค พอมาถึงตรงนี้เสร็จแล้วนะครับ ให้เรามาตรงนี้ครับ มาตั้งค่าโทรศัพท์นะครับ ให้เราใส่เบอร์โทรไปเลยครับ อ่าพอมาใส่เบอร์โทรเสร็จแล้วนะครับ คราวนี้ ก็มาตรงเลือก ส่งข้อความหรือการโทร ผมแนะนำให้ส่งทางข้อความดีกว่านะครับผมอ่าพอส่งเสร็จแล้วนะครับ คราวนี้ก็กดถัดไปเลยครับ อ่าแล้วคราวนี้รอรหัสนะครับ แล้วก็ใส่เลขรหัสที่เขาส่งมาทางเบอร์โทรนะครับ ใส่เข้าไปเลย นะครับ ใส่ตรงนี้ไปเลยนะป้อนตัวเลขนะครับ ถ้ามีตัวอักษรไม่ต้องใส่นะครับ แล้วก็กดถัดไปนะครับ โอเคครับ เพียงแค่นี้นะครับ เพียงการยืนยันสองขั้นตอนนะครับ ก็เสร็จเรียบร้อยนะครับ ในการยืนยันแบบสองชั้นนะครับ ทางที่ YouTube เขาแนะนำมาเพื่อป้องกันแฮกเกอร์นะครับ ผมเพียงแค่นี้นะครับ ถ้าใครมาแฮกเฟซอ่า มาแฮก YouTube ของเรานะครับ Account ของเรา ก็ไม่สามารถเข้าได้แล้วนะครับ เพราะว่าต้องยืนยันด้วยเบอร์โทรนะครับผม โอเค เสร็จเรียบร้อยครับ โอเค ตามนี้ครับผมก็ยืนยันเรียบร้อยครับผม ก็ถ้า เห็นวิดีโอนี้มีประโยชน์ยังไงนะครับ ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กันด้วยนะครับ ที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งกันด้วยนะ จะได้ไม่พลาดสาระดีๆแบบนี้นะครับผม ครับผม ก็ พบกันใหม่ อี พี หน้านะครับ อี พี นี้ก็สวัสดีครับ